รถสายพันธุ์ Japan ต้องยกให้ ISUZU เลยจ้า นี่เลยนะคะ เริ่มต้นที่คันแรกกันเลยนะคะ เป็น ISUZU ซี เอ็น จี นะคะ คันนี้ติดแก๊สนะคะพี่ขาประหยัดน้ำมันสุดๆ และที่สำคัญนะคะ ถังแก๊สของเขานะคะ หมดอายุปี สองพันสามสิบสอง เยอะมากๆเลยนะพี่ และคันนี้นะคะเป็น หกล้อหัวลากนะคะ ปีใหม่ยางใหม่ด้วยจ้า คันนี้ปี หกห้า สามร้อยหกสิบ แรงม้า คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลย เอาใจสายชอบแต่งรถนะจ๊ะ คันนี้ปี หกสี่ สามร้อยหกสิบ แรงม้า คันนี้ก็ประหยัดน้ำมันจ้ะพี่จ๋า เอาใจสายแต่งรถสุดๆเลย คันนี้ปีใหม่นะคะ แถมยังมีไฟ แอล อี ดี อีกด้วยค่ะ ราคาดีมากๆ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ รถบรรทุกมือสองต้อง เค ยู เอ็ม นะคะ บ๊ายบาย